สบายดีแล้วสวัสดีเดอ้อป้าลุงวันนีกคนเนาะวันนี้ครับกันสิมาอันลาบไก่กดอนแล้วมันจกินลาบไก่กับเขาเอาเสียไปแยกกระกดูกมันเจ้าในตู้ตู้เราเอามันเก่งเนะเาะเสียไปน,น้อง คนนึงในตู้เรสิเอามอแกะเอาตัน็นึ่งมามนเลยคับตับไก่กินกับผักกะก้อน งองชิ้นนีกัพอแนละนนี้ไหน่งไปชัผิทา,ายุก่อนนางปิ่งก่อนหนทายไปน้ำ มาดมมาดีมาดมมานีไว้มาดมทานไส้เนี่ยอดมแบบดมลมอ่ดยลโ่อยู่กับตนรูปมนี่ตั้งแล้วก่ขึ้นว่านี่ขึ้นว่านี่ดิวโน้มันเปิด าใส่เสือ้อแนากอยู่ในบ้านห้อยนอกที่น,นาอากาศไปที่นั่งย่างให้สิกุ้ง ยเยางแห้งนะเนาะยางแข่งนี่แข่ง น้ำเนีน้องคนึถ้าคูณใดบมมีน้ำอุ่นเนี่ยมือจะหากันตอนนอ เผื่อเอ้ยๆตัวงนี้ก็นองเลยอันนี้สะทองกระต้มมันเนี่มันต้มเครื่องในมันอ่ะน,นี่ต้มกลึนก็ตับมัน เตน,น,น้นนนมัน่อน้เอเตือนใน้องันนี้น,นตีตำให้เนื้อมันบุกนะคุณแม่พี่นะ้องตํำให้เนื้อมันบุกแลว รอคนตู้มาแต่ส่งน้องวิวเห็ดกับเขาค่ะไ้จำเงินไล่น้องจินนี่ค่ะเรียนกันมงกินยังก็ไม่อยากเลยค่พี่น้องเลย ไปบ้านเลยคน่คนมจะมีไปคับ้านเอาเสือนะอาะเสือใน,ะอนตลาดตัละแสนปลายถ้าอยู่ไทยแย่ตัวมึงเกือบสองร้อยพึจะค่คะสองร้อยสองร้อยแล้วนอาะวะ่าแสนหาแสนโทตัลละสองร้อย นหน่อยนะลายเถอะดิเสียงไรน้องเจนนี่เสียงฉลานอนไว จ,จมันต,ตับมัง้งบมีใส่เนาะมีใส่เสียงลมงคุณแม่เี็นเ้องเล่นลน,น้ำกันบอกเสียงลมให้ ขัดหนาวเนาะขัดไตผัดน้ำถั่วพอเมนพี่น้องเอ้ยไตโทนพี่สะท่องเบิ่งข่าวแบบน้ำถ่วมนะแล้วจะลดใจถ่วมคักถ่วมแน่ถับวมาดีแล้วเนาะพอเมนพี่น้องเลยจะท่องกระโท่ไปถามน้องสาวเลยนะน้องสาวสะท่องเห็นงานอยู่อย่าหยุดจันหรอกมีงานชวนโซเรียนเนาะไปโทรไปถามกันว่าน้ำถ่วมอยู่ว่าจะพูดยัง เรอเพิ่นถะั่วเนาะถ่วมอ,วอยู่ใส่น,ะนเนนนะะนะพ่นาว่าเป็นต่ญาตานะพ่นเรเนถวคักถว่วแนถ่วแบบเดือดชั้น2อชั้น3าเกินไปตอกกัตกบดมือกัเว้นูมิรรดาลงโทษอดีรอจับนะจันตกบันจับน้ำถ่วเนาะนาวกระนาวเสือผ่าโอ้ออแล้วกับนบเรือยังเลยพ่นพนนอนไปใส่ตน้น เห็ดแล้วก็ภาพไตโตนเพื่อนกระโคตรกระคนนั่นเีจอก็เป็นซบเป็นยางลอยมาในหน้ามาเนาะที่สะทองบึงบ้างนะใจโตนเพื่อนทักอดเผาอดหน้าโมูบางคนเพื่อนตั้มนงแบบบ่มีหมองยูเลย ngọ xuống cả rồi không đi khẩu đi làm chín con hao cả tài đấy nó Thêm lại hao ớt khẩu cả hơn hao cả hao thì nó thôi ตรวใส่แล้วเลยเพราวมันเม็ดใหญ่ตร,ร,รวจไม่ไ้ คนแต่ว่ามานเพออลเจ้าเข่าเยอะนะคุณ

แท้มันสิย่านําเจ้า nó hang là vì nó Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn เสียงเสียงดังมากลองไปทำงานแทบไปไปีร่าคนนึง พอกินยได้พนมน้องในน้ำยั้ได้กระนรอย่างตัวงนนั้นพ่ากำนองเจนนี่หมอบอย่านองนนี่ก็เ็ดเรียกเ็ดเรียกเลีตัวเองเื่อไร năm cái phần nó không? กินแล้วบางทุกคนาะตลาดแบบบุฟเฟพักนี่ก็เป็นจะกนินเนาะใส่พักเข้าไปคือว่าเออีแบบคือรถน,นะ จะนี <łość> ่ก่นไปนักข่างงกเขาตอนเนาะ No. มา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 กินมาดิมีอ้ําโม่ไห้ประตูกินข้าวบ่นะฮะรุนเห็ดแล้วเด่ให้ตูกินข้าวบ่นะมาลงชื่อเครื่องให้บ่อมาโดปลาปลากินเข่าวกินเข่าเกินเกินเกินเจนนี่โตขี้ประตูยังหยางอยู่นะอาจารย์แต่ปลาเอ้ยบุญใหญ่ขนาดลาบอันขาเดียวกับอกหนึ่ง แต่ว่าคือว่าแล้วเขาตับมันบดเลยตับกับเกิน oh, ah, ah. มันนะไป่ันนะเอามนงปลลายๆนะ่งงมงงแงไวสวยนึงในตู้เย็นนะงใงมนเีน่หวในถ้วยนี่เอาเข้าตู้เย็นไวเลยไปไปน้องกินข้าวกันเลยไปลงเลยพักการนอเจะได้ตัวเองนะเสลกเลยายฉเนาะ กินเราได้แล้วป่ะประกาศกับพื่อได้เอาเมืองกินปลปกินข่าวก็เด้อปลาลุงไอคลิปนี้เฮาวกสิคอโตไปแล้ววันนี้คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไม่จะท่องคือเก่าเด้อมันมันได้ยังมันได้ยังเออสบายดี้ะสวัสดีวัชรโกศกนกมามามาเจ้มาเกาะโอ้โหอ้หุยชมาเกาะ